กระผมนายยุนาป้องสิงห์เป็นรองหัวหน้าทีม Thailand Mountain and Rescue ได้นำกำลังพล มาเข้าพิธี เปิดการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วครับ
Thailand Mountain and Rescue และคณะผู้จัดงานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรม Mountain Rescue Camp
พี่น้องชาวไทยและ ชาวต่างชาติ ที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยจากอุบัติเหตุและอุบัติภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นงาน
ในการฝึกครั้งนี้เราจะมี harness อยู่3ประเภท 3 โมเดลนะครับ
Okay, we have one, the current rescue harness. We have a more strong harness that comes from the industrial safety, and then we have this new harness. It is a very new model that we have just developed at camp. Seat part, seat attachment, climbing, easy terrains, and this kind of normal work.
ก็เหมือนเดิมครับ ตัวข้างล่างเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ในงานที่มันเป็น easy terrain ก็คืออาจจะเป็นเดินชิวๆเดินตามหน้าผาแต่ถ้างานที่มันมีความเสี่ยง อย่างเช่นงานเฮลิคอปเตอร์ ตัวนี้สามารถใช้กับ confined space ได้ในลักษณะที่ดึงขึ้นได้ หรือว่าแขวนกระเป๋าหนักๆก็สามารถใช้ ลูปตรงนี้ safe ผมชอบเรียกว่ามันเป็นมือชะนี เวลาเราจะคว้าใช่ไหมเราจะไปเราก็เกาะละใช่ไหมครับ เรามีของเก่าเราก็ถอด เกาะไปทุกครั้ง ทุกครั้งครับ ถ้าเรามี safe เดียวทำงานได้ไหมได้แต่มันมีความเสี่ยง ตอนที่เราจะ move ครับ ตอนที่เราถอด พอถอดปุ๊บ เราไหล
ข้างนอก เราจะสับมันลง สับลงโป๊ะ พลิก ให้มันอยู่ข้างนอก
อันนี้เรียกอะไรนะ
กูเขาไม่ได้ให้คาราบีน นึกถึงคาราบีนไม่ออกใช่ไหมบาง Alpine butterfly นี่อันนี้ figure eight knot ครับ figure eight loop นะครับ อันนี้เงื่อนโบราณนะครับ Overhand knot นะครับ overhand loop นะครับ
อันนี้ โบไล
โอเคครับได้
ไร้ซึ่งเลยจริงไร้ซึ่งความสวยงามไม่มี
ไร้ซึ่ง ได้ครับ พี่ว่าที่นี่กี่คนพี่ พี่ว่าทั้งหมดนี่กี่คน
ไหนไหนไหนไป
หนุ่ยเขาหลอก
มาเรียนรู้จัก
3 2 1 go เอาละ วัดคิดหลัง Hands up นะครับ Hands up Hands up
Hands up Hands up Hands up
หนึ่งครับหนึ่งสอง
สองครับ
สามสี่ห้านะครับหนึ่งนะครับหนึ่งมาทางนี้หนึ่งนะครับหนึ่งคนนี้คือ
ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ตีนกระโดดแล้วเข้ามือตัวเองด้วยนะ
ครับไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับ
จากวิดีโอบางล็อก
ถูกนะครับ คนที่หนึ่งผิดไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัว
ตกหมด
นะ
ในตัวนี้มันใหญ่
สองคนแรกตกนะครับ
ใส่ไม่ได้
ไม่ใช่เดือนก็กินคือ
เอา ยกชูเจอได้รางวัล
เดี๋ยวต้องไปรีทัชมันจะมองไม่เห็น สวยใส
กิ้งกือสวยใส
พักสบายไหม
So after
ถ้าคือเมื่อวานครับ เมื่อวานมันจะเป็นการ ใส่ชุดจัดเตรียมชุดนะครับ แล้วก็จะเป็น movement คือการเคลื่อนตัวบนภูเขา เราได้ไปฝึกขึ้นไปแล้ววันนี้ขั้นตอน ยังงงอยู่นะครับถอดออกมาเวลาเซตเราจับจำไว้ handle มันต้องอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ เราเซตให้ในลักษณะนี้เลย เปิดออกมานะครับ
Ma aspetta, Maurizio,
เชือกเอาเชือกเซตเวลาใส่นะครับ เชือกที่มาจากข้างบนนะครับแทงลงรูเลยนะครับ
Mauri,
นะครับ
alla fine li fai scendere fino in fondo.
อ้อมมา สามารถเช็คนะครับ
At the end,
recheck นะครับ up คือที่อยู่ anchor
At the end you leave the handle.
เคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อนนะ เอาชัดๆใช่ไหมเอาเคลียร์ก่อนนะ
ทันเราสิ
Always it's very important for your safety. Okay, here we go.
เขาเน้นกระทัดรัด Not take before.
We pull with arm the rope, but not the ascender. Not pull.
Get mosquito bite.
Mosquito. น้ำลาย เอาเถาวัลย์ก็ได้อะไม้ไผ่แห้งๆนะ
เขาจะเบรกก็จะทำอะไรอยู่ข้างบนน่ะเขาจะเบรกก็น่ะ
ได้เนี่ยผมมานั่งเชือกก่อนพักก่อนนิดนึงครับ
No, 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 it's not correct. You Same as no problem.
Go, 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 go.
มื้อเย็นเนี่ยหลามแม่งเลย
Go again, go again.
Va bene o di più?
No, parlatemi giù che almeno si vede bene quando attacca dentro. Yeah, go.
Down, down, down.
คนทำแต่เขาไม่ไป
Down นิดนึง
If you want,
Down little bit.
ไม่เซ็นปล่อย
โอเคโอ้ยต่ำไป
Now, what you have to do? Look at me.
โอเคโอเค
Look at me. Okay. Now you are two down. What you can do? Think. What you can do?
ค่อยนานหน่อย
เจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บอ่ะ อันนี้ดีกว่าไอ้ตัวนั่นอีกดีกว่าตัวฟูบริหารเลย
Okay.
กับโตโต้ไอ้นี่เนี่ย
Very good job.
กระเป๋าปิดไม่สนิทพี่ เที่ยว ของพี่ตุ๋ยนะพี่ตุ๋ยอยู่ไหนไม่รู้ พี่ตุ๋ยเนาะพี่ตุ๋ย ทำอยู่ที่หนุมานนะฮะนักท่องเที่ยวเขาเนี่ยจะถามตลอดว่าคุณมีใบ cert อะไรที่จะมา รองรับในการท่องเที่ยวของเขาแล้วได้นักท่องเที่ยวเขาได้รับความปลอดภัยนะครับก็อยากให้พวกเราเห็นความสำคัญ
แปลกขึ้นไหมครับ2ครับการหายใจครับการหายใจไว้2กลับมาครับ การลมหายใจไว้3ครับดีมากครับ4 5โอเคครับ
Io li ho una mia personale e una ho preso questa.
Anzi, ce l'ha un saccone vuoto?
Un saccone per la corda?
Sì.
Un saccone?
Sì, un saccone che gliela mette su. Di quelli.
อ๋อโอเค
I talk to
No, you know already.
Okay.
It was in the back.
Where? In the back.
Harness at the bottom.
อ๋อเมื่อกี้ตอนออกไปเขานับใหม่
ไม่เมื่อกี้นับ
เราอยู่พี่อยู่นี่โอเคครับ
กลุ่มไหนใส่ชุดก่อน
กลุ่มหนึ่งใส่ชุดก่อนอ่ะ
เป็นคอร์สเรียนภาษา
ดีมาก
เรื่องแกมมงแกมมา
ไม่ต้องใช้
Cycle
นุ้ยนุ้ย
หกเลย
6 6.8 6
ถ้าบางสิ่งที่มันจะเอาแบบโป่งๆ
If on this terrain, horizontal, on the path, you just hold by hand a few rescue, 3-4 rescue, hold by hand the rope, and the other two will carry the stretcher. Okay? Prego. Translate.
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้มันมีคำศัพท์เกิดขึ้น ก็คือว่าเขาบอกว่าเป็นแบบ horizon การเคลื่อนที่แบบ horizon คือแบบขนาน ขนานพื้นระนาบก็คือเป็น trail นะครับ เป็นทางเป็น horizon นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือมันเป็นพวก low angle นะครับ มันมี slope น้อยๆ ความชันยังไม่มากเนี่ยครับ จะขึ้นจะลงอาจจะต้องมีระบบเรื่องการตั้ง anchor ทำ belay นะครับ มันจะมี low angle กับ high angle แต่ถ้าเป็น vertical มันจะเป็น 90 องศานะครับ low อันนี้ก่อน horizon นะครับ low angle high angle แล้วก็ vertical นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะสาธิตจากน่าจะเป็น horizon ก่อนก็คือง่ายๆก่อน
Option, we put the rope in the anchor and we lower. These two options.
ครับเขาก็บอกว่าเลือกตามสถานการณ์ ถ้าเราประเมินสถานการณ์ว่าพื้นที่ไม่มีความเสี่ยง ก็จับเชือกครับ รักษา balance ควบคุมความเร็วให้เขา
Get down. Down. Down.
Stop. พี่โก้ไปทางขวานิดนึงจะได้ไม่
Okay.
โอเคครับ
Down. Down. Down.
เห็นไหม
Whoa, whoa, whoa. Okay, go. Okay, go. Go.
Continua così, Mauri.
Piano.
Piano, piano, piano.
So now it's a little more difficult.
Piano, Mauri, che via la raìs. Vai, vai, vai.
Piano che
Mettine uno di là ai piedi. Stoppa, stoppa un attimo.
Ok, good. Put your no.
เห็นหน้า
Okay.
The legs must be back.
เอาหน้าพุ่งไปข้างหน้า
Back.
Okay.
Back. Like
หน้าพุ่ง
You see.
เอาหน้าพุ่ง
Good.
เป็นผู้ป่วยครับนอนนิ่งๆครับเป็นผู้ป่วย
No, li stai tirando troppo, Mauri, non tirano loro, mi
เขาบอกว่าถ้ามันเป็นพวก low angle ครับ เป็น slab ให้พยายามเอนตัวลงมา
Go, go fast, go fast.
แต่พอมาถึงข้างล่างเนี่ยครับ ก็เบาแรงลงค่อยๆยืดตัว
Now we reach. Stop, stop. Okay, go, stop, stop. Now we reach the horizontal. Okay. No need to use the descender. Okay.
เราเริ่มก่อนแล้ว เริ่มก่อน
ไปอยู่โรงพยาบาลครับ
ประสงค์ครับผม
อ๋อ
ข้างซ้ายไม่เยอะเลยไม่บัง
ครับเชิญเลยครับ
ขึ้นปุ๊บ
เป็นลมเหลือ13อ่ะ ครับวันเติมอ่ะ
พี่แคทพี่จูมีศักดิ์เป็นอะไรเป็นยายแล้วใช่ไหม
ไอ้หมวดมันถามว่า
ยายหรือว่าป้า
ดีเลยให้ผมต้องลงโดยตัวลงไปถึงธงโดยที่ ในส่วนของที่คุณทำ anchor แล้วก็เชือกทุกเส้นต้องตึง คือแชร์ load กันตึงทุกเส้น
มัน friction เยอะเกินตัวนี้
3 นาทีนะครับ3 นาทีละ3 นาทีสุดท้ายนะครับ3 นาที3 นาทีนะครับ
ลดครึ่งราคาแล้วเหรอลดครึ่งราคายังมีตังค์ซื้อเลยตรงนี้ลดครึ่งราคานี่ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
120 3 4 120 โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคุณรออยู่ตรงนี้
You wait for Daniel. You have to defeat yourself. Then Daniel, wait for your command.
พร้อมไหมครับ
ใช่ครับพี่เชษพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปแล้วนะพร้อมนะครับ
พร้อม
นะครับ
ทีมสุดท้ายด้วยโอเค go
เร็วไปบอกนะครับ
ครับ down down
เราคุมครับเรา
down
ไปข้างหน้าเลย
down
นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทำน็อตนะครับ โดยใช้มือเท่านี้นะครับ make a knot by one hand ทำด้วยกันนะครับทำช่วยกันนะครับทำช่วยกันนะครับทำช่วยกันสวยๆเอาให้สวยด้วยนะครับเอาให้สวยครับเอาตกนะครับ เสร็จก่อนก็ตกได้นะครับ แก้ไขได้นะครับแก้ไขได้นะครับไม่สวยนะทีนะทีนะแก้ไขได้เลยเร็วครับมีเวลา
First of all, we create on the top, we create an anchor point. Is your own equipment. So you can see that everybody, there is team equipment.
เจนของเจนผมเตะเล่นประจำอย่าไปซีเรียส
เอาหัวไปนู่น
ในกระเป๋า5เน็ตกระเป๋า5เน็ต
Look at
นั่นแหละครับมีวิทยุอยู่หยิบให้คุณโจโจ้เลยครับ
นี่ครับนะได้แล้วอายุ
ครับว่าขึ้นลงซ้ายขวา
ว่าค้าขายรถไม่ดีครับยอดจองไม่มีโทรเข้ามาเลยเนี่ยมาอยู่นี่อยู่โชว์รูมเขียนยาจองไม่ทันเลยนะไม่ทันเสร็จจะถอนซะก่อน
Go, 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 go. Stop.
Dopo ti dice a noi la barella leggera.
Stop, Mauri, stop.
Stop, Mauri, stop.
Okay, now there we have a problem. We have to pull it again.
ผมเจ็บแค่นิ้วโป้งเท้าอย่างเดียว
Now there is a big
There is an obstacle.
นี่ไม่บอกว่าผมปวดฟันนี่บางไปไรปวดฟัน
ผมแค่เจ็บเล็บขบสื่อสารก็ไม่รู้เรื่อง
Okay. Mauri recupera.
ยกก่อน
มาอยู่ในแดด
คนหนึ่ง
อยู่ในแดด
คนนี้คนนึง
ไปในโลก
คนในป่านะครับ
พร้อมครับ1 2 3
เยี่ยม
โอ้โห
หาที่แหลมๆระวังเลยครับ